สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งรหัสผ่านแอปทางรัฐใหม่นะคะ เฉพาะสำหรับผู้ที่เคยเป็นสมาชิกแล้วนะคะ แต่ว่าจำรหัสไม่ได้หรือว่าลืมรหัสผ่านค่ะ ให้เราเปิดแอปทางรัฐขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบค่ะ แล้วก็ให้กดที่ลืมรหัสผ่านค่ะ ให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ให้กดที่ปุ่มถัดไปค่ะ ให้กดที่ตั้งรหัสผ่านใหม่ทางโทรศัพท์มือถือค่ะ ระบบก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปที่เบอร์มือถือของเรานะคะ ที่ลงทะเบียนไว้ เมื่อเราได้ โอ ที พี แล้วเราก็มากรอกใส่ที่ช่องว่างนะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ เสร็จแล้วให้ตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ ติ๊กเข้าไปที่ช่องตั้งรหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กที่ดวงตานะคะ เพื่อเราจะได้เห็นตัวเลขที่เราคีย์ลงไปนะคะ คำแนะนำในการตั้งรหัสผ่านนะคะ เราก็ต้องตั้งไม่ต่ำกว่า แปด ตัวอักษรนะคะ ใช้ตัวเลขแล้วก็ภาษาอังกฤษปนกันค่ะ ถ้าขึ้นสีเขียวหมดแล้วนะคะ ให้กดที่ปุ่มยืนยันรหัสผ่านใหม่ค่ะ ให้กดที่ตกลงค่ะ กดที่ตกลงค่ะ แล้วก็กดบันทึกรหัสผ่านไว้นะคะ ต่อไปให้เราเข้าสู่ระบบค่ะ ใส่หมายเลขบัตรประชาชนลงไปในช่องนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ ติ๊กที่รูปตานะคะ จะได้เห็นว่าเราใส่ถูกหรือเปล่า พอใส่เสร็จแล้วให้เช็คเลขบัตรประชาชน แล้วก็รหัสผ่านว่าถูกต้องตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้กด ปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ตั้งพินโค้ดเพื่อเข้าใช้งานแอปนะคะ ให้เรากดตกลงค่ะ ระบบก็จะให้เราตั้งพินโค้ดนะคะ ที่จะเข้าใช้งานแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ เป็นเลขหกหลัก แล้วก็ให้ใส่พินโค้ดเดิมอีกครั้งนะคะ เพื่อยืนยัน เสร็จแล้วสแกนลายนิ้วมือก็ให้กดข้ามไปก่อนค่ะ ถ้าใครจะกดใช้งานก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตจากด้านขวามือบนนะคะ จะมีชื่อเราอยู่ข้างบนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ